ใครที่กำลังท้อแท้อยู่ อยากให้ลองฟังคลิปนี้
This is Think Audio Podcast. What are you thinking about?
วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ มาลองค่อยๆได้กลับไปสำรวจในชีวิตของตัวเองนะครับสำหรับใครที่อาจจะตอนนี้อาจจะยังรู้สึกท้อแท้หรือว่าทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีไปซะหมดเลย คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้พบเจอแต่เรื่องที่ดีอยู่ตลอดเวลาหรอก มันจะต้องมีเรื่องที่ทำให้เราไม่พอใจ ไม่ชอบใจ เศร้า ท้อแท้ และผิดหวังเข้ามาหาเราเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ มันเผลอๆเนี่ยบางทีมันอาจจะแวะเวียนเข้ามามากกว่าความสุขอีกก็ได้นะครับ คุณเคยเห็นอูฐไหมครับ อูฐที่มันเดินอยู่ในทะเลทรายนั่นแหละ อูฐเนี่ยมันมักจะจ้องมองไปยังดวงอาทิตย์เบื้องหน้าของมันเสมอ ในตอนที่มันต้องทนเดินอยู่ในท้องทะเลทรายอันร้อนระอุเนี่ย คือถ้าหากมันหันหลังให้กับดวงอาทิตย์เนี่ย แสงแดดเนี่ยมันจะร้อนแรงและก็แผดเผาตัวมันได้มากกว่าที่มันหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์เลย และในเมื่อมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือวิ่งหนีดวงอาทิตย์ได้ หนทางเดียวที่จะทำให้มันยังคงสามารถเดินต่อไปได้ นั่นก็คือความอดทน มันจ้องมองไปยังหนทางข้างหน้า ข้ามผ่านท้องทะเลทรายอันร้อนเผาแล้วก็ยังคงเดินต่อไป ผมรู้สึกว่าชีวิตของคนเรามันก็คงจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เจ้าอูฐตัวนี้กำลังเผชิญอยู่ ถ้าจะบอกว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ จะไม่ทุกข์หรือเจ็บปวด ก็คงจะโกหกแล้วล่ะครับ เพียงแค่บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องยอมรับกับมันเท่านั้นเอง มันอาจจะพอลดอาการทุกข์ร้อนของเราลงไปได้บ้างแม้สักนิดก็ยังดี เปาลูกูเอลยูได้เขียนข้อความหนึ่งไว้ในหนังสือจารึกที่ถูกพบในนครอักรา ว่าความตั้งใจอย่างแน่วแน่เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การไม่หวาดหวั่นและหวาดกลัวต่อความล้มเหลวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อความล้มเหลวหรือทุกความเจ็บปวดที่เราต้องพบเจอในวันนี้เลย บางทีมันก็เป็นแค่อีกเรื่องหรืออีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรับมือกับมันให้ได้ก็เท่านั้นเอง คุณยังจำตอนที่ เอ่อ เพิ่งเริ่มหัดขี่จักรยานครั้งแรกได้หรือเปล่า ในตอนนั้นเราล้มลงไปกี่ครั้ง คุณยังจำมันได้ไหม เรากลัวมากมายขนาดไหน จนบางทีเนี่ยเราชอบตะโกนออกมาโดยที่อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะว่า อย่าเพิ่งปล่อยมือนะ อย่าปล่อยนะ คุณยังจำประโยคในทำนองนี้ที่เราร้องตะโกน ระหว่างที่อยู่บนจักรยานตัวน้อย ให้กับพ่อแม่หรือคนที่คอยพยุงจักรยานให้เราเนี่ย ให้เขาคอยจับมันไว้ เพราะว่าเรากลัวเจ็บหรือว่ากลัวล้ม เรายังจำมันได้อยู่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่กลัว ไม่ใช่ว่าเราไม่ล้ม และก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เจ็บ เราทั้งกลัว ล้ม และเจ็บปวด แต่ในที่สุดเมื่อเราอดทนกัดฟันต่อไปอีกสักนิดนึง เราก็จะผ่านมันไปได้ในที่สุด และสุดท้ายจักรยานก็วิ่งฉิวไปบนพื้นถนนได้ เราร้องตะโกนด้วยความดีใจ เย่ ทำมันได้แล้ว ขี่ได้แล้ว ดังนั้นความล้มเหลวมันก็ คล้ายๆกันนั่นแหละครับนะ มันก็คงจะถ้าจะให้พูดมันก็คงจะเปรียบเสมือนดัมเบลที่เรายิ่งยกกล้ามเนื้อก็ยิ่งขึ้น และยิ่งยกหนักขึ้นมากเท่าไหร่ กล้ามเนื้อก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น เมื่อชีวิตยังต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ และมันก็ชอบซัดให้ชีวิตของเราเนี่ยล้มเหลวหรือว่าเจ็บปวด ผมอยากจะบอกว่าไม่เป็นไร ทุกคนก็เคยเจอ แม้แต่คุณหรือว่าผมที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้ เราทุกคนต่างก็เคยผ่านมันมาด้วยกันแล้วทั้งนั้นแหละ ทั้งความเจ็บปวดและความน่ากลัวที่เราต้องเผชิญ แต่จำไว้เลยว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความสิ้นหวังอีกแล้ว ดังนั้นเมื่อถูกชีวิตซัดบททดสอบแรงๆมาให้เรา ขอให้เราค่อยๆรวบรวมพลังสติและแรงใจฮึดกลับขึ้นมาใหม่ มองออกไปยังเบื้องหน้า จงเพิ่มพลังให้กับความหวัง เพราะความหวังมันคืออาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่เอาไว้ใช้สู้กับความสิ้นหวังได้ดีมากที่สุด เหมือนเหมือนกับประโยคนึงที่ผมชอบ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ชีวิตของเราก็ยังคงมีความหวังอยู่เสมอ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมเล่าหรือว่าแชร์ในวันนี้ อาจจะเป็นประกายไฟเล็กๆที่ทำให้คุณค่อยๆกลับมามีพลังแม้อาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมหวังว่ามันอาจจะเป็นเชื้อไฟเล็กๆที่ทำให้คุณสามารถลุกออกมาก้าวเดิน ต่อสู้ในวันนี้ได้อีกวันหนึ่งนะครับ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณอีกวันหนึ่ง และวันนี้ผมโจชยพัทธ์จากเพจ Think เดียวก็เปลี่ยนได้ ในซีรีส์ Think Audio Podcast ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใน Podcast ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ